And I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ SEIKO Freespins V2 อีกเช่นเคยนะคะเพื่อน วันนี้นะคะไซโกะก็มารีวิวเกมนะคะในค่าย PG Slot เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเกมบาหลีนะเพื่อน ใครนะสนใจอยากจะลองเล่นแบบไซโกะดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย เดี๋ยวไซโกะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกันนะเพื่อน ใครที่เข้ามาชมคลิปของไซโกะแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกะนะเพื่อน ก็จะเข้ามาเล่นเกมนี้ให้ดูนะคะ ได้หรือเสียก็ไม่ซีเรียสนะเพื่อนขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องขอ แบบว่า ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เว็บที่ไซโกะมารีวิวเว็บ AMB UFA นะเพื่อน ฝากถอนแบบระบบ auto นะแถมยังรองรับ True Wallet ด้วย ใครสนใจอยากจะลองเล่นก็สามารถสมัครเข้ามาเล่นกันได้เลยนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมกันเลยนะคะ มา หน้าตาเกมก็ประมาณนี้ มาดูที่ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 4,000 บาท มา เดี๋ยวเราจะปรับ bet ดูนะคะเพื่อน bet สัก 4 บาทก็แล้วกัน มาดูที่ 3 ขีดนะคะเพื่อดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะคะเพื่อน อันนี้คือสัญลักษณ์ scatter นะคะแล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y สัญลักษณ์ต่างๆ ตามภาพเลยเพื่อน มาลุ้นนะว่าจะรอดไหม free game เข้า 3 ตัวนะ อันนี้ซื้อ free spin ได้นะคะ ตัวนี้นะซื้อ free spin ได้ 300 bet 4 บาท อ่ะลองดู ไม่ดีกว่าวะลอง 5 บาทดูดิ เดี๋ยวลองเล่นก่อน ลองดู โอ้โห รอบแรก ยังไง โอ้โห วายไม่ลงนะ เออ มาว่ะ โอ้ มาว่ะเพื่อน แตกง่ายอยู่นะ เออ ได้มา24 บาทเฉยเลย มาเมื่อเนี่ยเราซื้อดูว่าจะรอดไหมนะคะ ถ้าอยากให้แบบได้เงินรางวัลไวคือควรซื้อ free game นะ โอ้โห ได้ free game 3 เออ 4 แล้ว ปกติอะ free game มันเข้า 3 คือเราได้แล้วนะ อันนี้มันเข้ามาอีกตัว เราก็ได้อีก 10 free spin ปกติอะ3ตัวเราก็ได้8 free game แล้วนะ เฮ้ย แจกอยู่นะ ได้มา88 บาท เข้ามาข้างในเนี่ยเขาจะคูณให้เราทีละ1นะ เออ ใช่ทีละ1ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อน เออ มา สวย สวย อือหือ โอ้โห big win เพื่อน สูตรของเขาอยู่นะ อันนี้คือมารีวิวให้ดูนะคะ ใครสนใจอยากจะลองเล่นดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้ดูสมัครได้เลย ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกะที่จะรีวิวให้ดูนะเพื่อน โอ้โห มา สวย คูณ8แล้วเพื่อน คูณ9มาดิ คูณ10มา โอ้โห ไม่มานะเพื่อน ไม่เป็นไร big win ระดับ mega win แล้วนะคะเพื่อน ก็บอกว่าแตกง่ายมากเกมนี้ ต้องมาลอง ระดับ super mega win ว่ะ 310 บาท อ้าว ก็ได้กำไรนิดหน่อย ทุนคืนมาแล้วนะ ที่เราซื้อฟรีเกมไป เฮ้ย ตัวแพง สวย บาหลีมา สวย ตัวแพง โอ้โห เพื่อน อย่างชอบ ฟรีเกมเข้าจบเลย โอ้โห ตัวแพงมาด้วยนะ big win โอเค mega win นะคะระดับ super mega win แล้วเพื่อน โอ้โห ช่วงนี้แตกง่ายมากดูดิ โอ้โห 385 บาท คือเราได้กำไรเรียบร้อยนะ โอเค เหลืออีก4 free spin เริ่มแจกง่ายแล้วนะ โอ้โห แจกง่ายมาก big win นะ มาดูดิ 105 คุ้มแล้วนะคะ ซื้อรอบเดียว อีก2ครั้ง อีก1ครั้ง โอ้โห คือแจกง่ายมากเพื่อนๆเอาไงล่ะเพื่อน ขายให้ตายเถอะจอร์ดคือแจกง่ายจริงๆนะ เกมบาหลีเนี่ย ช่วงนี้แตกดีมาก ก็ใครสนใจนะ อยากจะลองเล่นแบบไซโกะดูก็สามารถคลิกลิงก์ล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะเพื่อน โอ้ super mega win 225 บาท แตกทุกช็อตอะแตกทุก free spin เลยว่าได้ บาง free spin ก็ไม่แจกนะ เหลืออีกหนึ่งสุดท้าย โอ้โห โอเคเพื่อน กำไรเรียบร้อย ทุนมา600 ก็ ก็ประมาณ 900 หรือเปล่า หรือ800วะอ๋อ800โอเคเพื่อนก็ พอใจกับกำไรที่ได้นะคะเพื่อนก็มารีวิวให้ดูนะคะว่ามันไปรอดไหมคือ bet 5 บาทก็ได้กำไรมาเรียบร้อยนะสนใจอยากจะลองเล่นดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยเดี๋ยวไซโกะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยนะคะวันนี้นะไซโกะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย